อ่ะเดี๋ยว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 ว่างหรือยังครับ ตอนนี้ว่างหรือยังนะครับ <laughs> ก็พบกับผมคุณนพทำจิตให้ว่างนะครับ ที่นี่อยุธยาครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมถามว่าว่างหรือยังนะครับ หมายความว่าวันนี้ทำจิตให้ว่างหรือยังครับนะครับ จิตของเราเนี่ยนะครับทำให้ว่างหรือยังครับ อย่าให้กิเลสเข้ามาเกาะกุมเด็ดขาดนะครับ จิตเราทำจิตให้ว่างนะครับ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ก่อนจะทำอะไรก็ทำจิตให้ว่างซะก่อน เมื่อจิตว่างเกิดสติแล้วเกิดอะไรต่างๆ มากมายนะครับ สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยเมื่อจิตว่างแล้วนะครับ เชื่อไหมครับ ก็คือปัญญานะครับ หรือสมาธิอะไรต่างๆ เนี่ยนะครับศรัทธาความศรัทธาอะไรต่างๆ เกิดจากหลังเกิดจากทำจิตให้ว่างนะครับ เมื่อเอาทีนี้ทำยังไงนะครับทำจิตให้ว่างก็คือง่าย ๆ นะครับก็เนี่ยแหละครับ ที่ผมบอกอยู่ในทุกคลิปนะครับ ก็คือหลับตานะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้กิเลสเข้ามานะครับ แล้วก็ดึงลมหายใจเข้าออกนะครับเอาจิตไว้ตรงนั้นนะครับ อย่าให้กระโดดนะครับทำได้สักเริ่มจากสิบวินาทีก่อนครับเรื่อยไปนะครับ แล้วก็ถ้าได้ทำได้ก็ทำต่อไปนานๆนะครับทำจิตให้ว่างเอาเริ่มนะครับ จิตมาไว้ที่ลมหายใจเข้าออกนะครับ อย่าให้กระโดดเด็ดขาดนะครับ กระโดดดึงกลับมานะครับ ดึงจิตกลับมาให้ได้ ฝึกทำบ่อยๆนะครับอ่านะครับสักนิดเวลาเล็กน้อยยังดีนะครับเมื่อจิตว่างแล้วเราจะเกิดเกิดบุญขึ้นมาทันทีนะครับ จิตว่างเกิดสตินั่นแหละสติก็คือบุญนั่นเองนะครับ เมื่อจิตว่างแล้วก็จะเกิดบุญเราก็แผ่บุญนะครับ แผ่บุญไปนะครับ เมื่อเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราดึงจิตให้ว่างก่อนนะครับ แล้วก็มีสติมีบุญเราก็แผ่บุญนะครับ อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขนะครับ นี่แหละครับประโยชน์ของการทำจิตนะครับ ฝึกไว้บ่อยๆนะครับทำวันละหลายๆหนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับ